รู้ไหม GPSC ของเราให้ความสำคัญกับอะไรที่สุด เราชวนพนักงาน GPSC มาร่วมแสดงความคิดเห็นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา 3 สิ่งสำคัญที่จะนำพาเราไปให้ได้มากกว่าอนาคตมีอะไรบ้าง เราเชื่อในความสามารถ และสิ่งสำคัญที่ 1 คือการมี Feeling Your Day เติมพลังขับเคลื่อนให้พนักงานทุกคน แล้วสำหรับคุณ Feeling Your Day ที่ดีคืออะไร ชีวิตการทำงานต้องขับเคลื่อนด้วยพลัง ทั้งพลังงาน พลังกาย พลังใจ หรือแม้แต่พลังความคิด GPSC ได้เติมพลังให้พื้นที่ทำงานที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ผ่านค่านิยมองค์กร Act Spirit เพื่อให้ทุกคนสามารถเรียนรู้และขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และสิ่งสำคัญที่ 2 เราใส่ใจในเรื่องของ Driving Career Future การพัฒนาขีดความสามารถของพนักงานให้เก่งขึ้น และเติบโตไปด้วยกัน โลกของการทำงานไม่เคยหยุดนิ่ง GPSC ไม่หยุดพัฒนาพนักงานให้เติบโตไปกับเรา ด้วยโครงการ Spark Accelerator ที่จะพัฒนาขีดความสามารถของพนักงาน สู่การเป็น Future Leaders อีกทั้งยังมีหลักสูตรพัฒนาความสามารถตามความสนใจ และความสอดคล้องกับลักษณะงาน เพื่อให้พนักงานมั่นใจว่าตัวเองจะมีเส้นทางการเติบโตที่ชัดเจนในองค์กรที่มั่นคง สิ่งสำคัญที่ 3 Belonging Workplace ความเป็นหนึ่งเดียว พนักงานทุกคนคืออนาคตของ GPSC ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของทุกคน คือสิ่งที่ดึงศักยภาพการทำงานออกมาได้อย่างไร้ขีดจำกัด เราจึงให้ความสำคัญกับความหลากหลาย ความเท่าเทียม และการมีส่วนร่วม ซึ่งทั้งหมดช่วยให้พนักงานทุกคนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับที่ทำงาน และช่วยผลักดันองค์กรไปสู่ความสำเร็จ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวนำอนาคตด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่น ผ่าน 3 สิ่งสำคัญ Feeling Your Day Driving Career Future และ Belonging Workplace ที่ช่วยให้เราสามารถขับเคลื่อนขุมพลังแห่งอนาคตไปด้วยกัน เพราะทุกคนคือพลังสำคัญที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ Energize Together Energize Our Future.